เฟอร์มา เอาเฟอร์ข้างล่าง เฟอร์ อะ อะไร นี่เหรอ ใช่ไหม
เวเฟอร์อ่ะ
เฟอร์ มันต้องเป็นหัวร้อนนะเว้ย
ทำไมมันไม่มีไออาร์เลยแม่แม่กินเปล่าแม่
ไม่ หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้ว
หมดแล้ว
จัง
บอแบ
แม่กินเปล่า
เอ้า หมดแล้วจังเนี่ย
แม่ทำไมแม่กินทำไมอ่ะ
แม่กินไปอันเดียว
ทำไมแม่กิน มันก็ขาย
อ้าวฉันซื้อมากินไอ้นี่นี่
กันแม่ แม่ทำอะไร
มีแล้วฟูระปับ
ขายยังคะ
มีแล้วฟูระปับมีแล้วฟูระปับ เฮ้ย ชั้นชั้นข้างบนสิบบาท
อ่าชั้นล่างห้าบาทชั้นบนสิบบาท
อะไรแอป อะไร เอาอะไร มาแต่ตลกอย่างเดียว ไม่ต้องเฟ้อ
ไม่มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้
เราไม่เราเราไม่มีโอนี่
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
โอ้ขโมย ตี
ต้องรวย